ครับไม่เคย
อ๋อ
ไม่เคยจีบใครก่อนนะครับเพราะว่า
อ๋อ
พี่ใหม่เหมือนโก๋แก่เลยค่ะ
ไอ้เหี้ยชัดมาก กีตาร์แม่ง ชัดสัตว์ ไอ้เหี้ย
ห้ามออกสาวครับ เราจะไม่มีใครออกสาว
เสียงหัวเราะสาวอยู่ตรงนี้
ใช่
โกแก่คืออะไรครับเดี๋ยวให้น้อง search นิดนึงครับเพราะว่า
เขาเป็นช่าง
นึกไม่ออกเดี๋ยวยืมกีตาร์หน่อยครับ
หาอยู่
ขอสักปอกได้ไหมครับ ขอสักปอกนะครับ
โกแก่ โกแก่หน้าไปนะ
ระหว่างนี้พี่ใหม่ลองเล่นมุกจีบสาวสักมุกหนึ่งครับ
ไปดูผีเสื้อไง
บ้านพี่มีหรอกเด็กฟิก มีแต่ผมวิกอะเอาไหม ยังไงผู้จีบสาวไหม ฮะไปดูแม่น้อง
ไหนครับ
บอกให้น้องมาหาที่ออฟฟิศมาถึงซอยยิกยิกอันนี้ก็ไม่เอานะครับ
ไงครับสาวๆ
อืมครับ
นี่ ถึงแม้ผมดำ
เหมือนโกแก่เลยฮะ
อืมแต่เป็นผู้ชายนะเป็นผู้ชายใช่
เป็นแมนได้แมน
อืม
โกแก่ใส่ชุดเทควันโดทุกวันเลยนะ